ไม่เคยสั่งมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะกับพบกับช่อง Nonny dot com กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็จะมารีวิวสกุชี่แท้ล็อตใหม่กันค่ะเพราะว่าไม่เคยสั่งมาเลยค่ะ พอมันเคยสั่งมาแบบเติมมาแบบตู้บุญเติมแล้วโอนแล้วเบลตนะคะโอเคค่ะสกุชี่ทุกชิ้นพร้อมส่งใน Instagram Nonny dot com underscore squishy นะคะของหมดลบภาพนะคะ เราจะไม่มีการส่งรูปไปให้ในไลน์นะคะ ก็โอเคค่ะ ชิ้นแรกนะคะจะเป็นนี่เลย จะเป็นโมนิโมนีนะคะ จะเป็นแมวน้ำอุ๋งๆนะคะ ที่ตอนนี้ฮิตมาก ตอนนี้คือแบบกระแสโมนิโมนีแรงมากๆเลยนะคะ แพ็กเกจของมันนะคะ จะอยู่ในรูปแบบของกล่องนะคะ ก็ตัวนี้นะคะจะเป็นตัวสกุชี่ที่มันยืดได้นะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นหน้าแมวน้ำนะคะ เป็นสีขาวนะคะ น่ารักมากๆเลย ยืดได้นะคะ นี่ยืดได้แบบนี้เลย บางคนเขาก็จะเอามาแปะเคสโทรศัพท์ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ เป็นกล่องเลยนะคะ มีกล่องให้แบบนี้เลยนะคะ ราคากล่องละ สามสิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะ นี่น่ารักมากๆเลย รีบมาสั่งกันนะคะนี่ โอเคค่ะ อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสกุชี่พวกมี tag นะคะ วันนี้รับมาเยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ จะเป็นของคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ ก็ชิ้นแรกนะคะ จะเป็นนี่เลย จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์นะคะ ชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีเป็น tag นะคะ นี่นะมี acrylic tag ด้วยนะคะ ถูกแล้วก็คุ้มมากๆเลย แล้วก็ชิ้นใหญ่มาก นี่นะคะเพิ่งออกใหม่กันเลยนะคะ ก็ยังไม่ค่อยมีร้านไหนเอามาขายเลยนะคะ แล้วก็ชิ้นต่อไปนะคะ จะเป็นนี่เลย จะเป็นครีมพัฟนะคะ ของคาเฟ่ดีเอ็นเหมือนกัน หรือว่าชูครีมนั่นเองนะคะ เป็นสีชมพูนะคะ มี powder ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีลายเส้นทุกชิ้นนะคะ อยู่ด้านหลัง ก็จะเป็น tag นะคะ เหมือนกันเนาะ ตัวนี้นะคะ ราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาทเหมือนกันนะคะ ถูกและแบบคุ้มมากเลยชิ้นใหญ่มากๆเลยนะคะ อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลย อันนี้จะเป็น bun กลมนะคะ เป็น bun ขนมปังหรือเปล่า นี่ tag เหมือนกันนะคะ มี acrylic tag นะคะ แล้วก็ลายเส้นอยู่ด้านหลังนะคะ มีสองสีนะคะ จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ขนมปัง แล้วก็สีเป็นเหมือนแบบขนมปังนมสดนะคะ slow ทุกชิ้นเลยคืองานของคาเฟ่ดีเอ็นหลายๆคนก็น่าจะรู้อยู่นะคะว่า slow มากๆนะคะ นี่นะคะ ไซส์ก็ใหญ่อยู่นะ ราคาชิ้นละ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะคะ รู้สึกวันนี้มีความหัวยุ่งมากเลย <laughs> นี่ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นกล้วย dip choc นะคะ นี่เป็นช็อกโกแลตด้วย นี่ก็จะเป็น tag เหมือนกันนะคะ แพ็กเกจก็จะ พอดีกับขนาดสกุชี่เลย นิ่มแล้วก็ slow มากๆเลยนะคะ อันนี้จะเล็กหน่อย นี่นะคะ น่ารักมากๆ ราคา สองร้อยเจ็ดสิบ บาทเหมือนกันนะคะ ตัวกล้วยเป็นตัวที่ฮิตมากๆเลยนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นทารานี่จะเป็นครัวซองช็อกโกแลตนะคะ นี่ ก็จะมีเป็น tag ด้วยนะคะ นี่นะคะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็นิ่ม slow ด้วยนะคะ ราคาชิ้นละ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมาก คือแบบ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทนี่ราคานี้หายากมากๆเลย อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เลย เป็นวัฟเฟิลนะคะ นี่นะคะ จะเป็นวัฟเฟิลนะคะ มีสองสีนะ สีช็อกโกแลตแล้วก็สีชมพูนะคะ tag เหมือนกันนะ นิ่ม slow มากๆเลยนะคะ นี่อันนี้จะเป็นตัวสกุชี่นะคะ ราคาชิ้นละสองร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะ ถูกมากๆเลย อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลย อันนี้นะคะจะเป็นโดนัทนะคะ โดนัทสีชมพูนะคะ มี powder ด้วยนะคะ เป็นไส้สตรอเบอรี่นะคะ นี่นะคะ นิ่มแล้วก็ slow มากๆเลยนะคะ ราคาสองร้อยเจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะคะ อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เลย อันนี้จะเป็นขนมปังหนอนนะคะ มีไส้นะคะ จะเป็นไส้ช็อกโกแลตด้วย นี่เห็นไหม น่ารักมากเลย ตัวนี้ชอบมากๆเลยนะคะ แล้วก็นิ่ม slow ด้วยนะ สองร้อยเจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะคะ อย่างต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะคะ จะเป็น bun กลมนะคะ ราดซอส มี powder ด้วยนะ เป็นซอสช็อกโกแลตนะคะ สวยมากๆเลย เป็นรุ่นใหม่ด้วยนะคะ ตัวนี้ราคาสองร้อยเจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ จะเป็นนี่เลย อันนี้นะคะ จะเป็นแซนด์วิชนะคะ เป็นไซส์ใหญ่ที่สุดนะคะ ของคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ นี่นะนี่ก็จะมีเป็น tag นะคะ นิ่ม slow มากๆเลยนะคะ ว่าจะเป็นไซส์ใหญ่และเป็นตัวที่คนตามหาเยอะมากแบบอันนี้น่ารักจริงๆ น่ารักมาก น่ารักแบบไม่อยากขายเลย <laughs> อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยเป็น bun นะคะ bun เกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นขนมปัง bun นะคะ ของคาเฟ่ดีเอ็นนะคะ ราคาชิ้นละสองร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ ตัวนี้ก็ไซส์ใหญ่อยู่นะ แล้วก็น่ารักด้วยนะคะ นี่เลย อันนี้นะคะ จะเป็นไอศครีมปอมปอมปุรินนะคะ ตัวนี้น่ารักมากเลยอะ่ะ นี่เป็นปอมปอมปูรินแล้วก็มีไอติมอยู่ด้วยนะคะ เหมือนอยู่ในโคนไอติมนะคะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็น tag นะคะ ของซาริโอนะคะ นิ่ม slow ด้วยนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสองร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะคะ ชิ้นแรกก็จะเป็นนกแก้วนะคะ หรือว่า Pilot ของคิบุนะคะ เป็นสีฟ้านะคะ ฟ้ามุกด้วยนะคะ นี่นะ อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจนะคะ นิ่มแล้วก็ slow มากๆ ราคาชิ้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะคะ นี่นะคะ น่ารักมากๆเลย แล้วก็หอมกลิ่นบลูเบอร์รี่ด้วยนะคะ ชิ้นต่อไปนะคะ ก็จะเป็นนี่เลย อันนี้นะคะ จะเป็นเม่นนะคะ ของแบรนด์เล่ยๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีชมพูนะคะ จะเป็นแพ็กเกจนะคะ แล้วก็ราคาจะแปะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะ แต่ว่าตัวนี้นะคะ เราขายแค่ราคา สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ นิ่มแล้วก็ slow มากๆเลย นี่นะคะ น่ารักมากๆเลย อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นตาดา อันนี้จะเป็น Princess C นะคะ ของแบรนด์พี่พิมพ์นะคะ ตัวนี้เป็นของใหม่นะคะ ไม่ได้แกะนะคะ เป็นของขายเนาะ นิ่มแล้วก็ slow นะคะ มีแค่สีเหลืองสีเดียวนะคะ ราคาชิ้นละ สี่ร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ คือร้านอื่นจะขายกัน ห้าร้อยเก้าสิบ นะ นี่ จะเป็นตัวแพ็กเกจนะคะใหม่มาก สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ น่ารักมากๆเลยเป็นแมวของพี่พิมพ์นะคะกลิ่นสตรอเบอรี่ด้วยค่ะเลยเป็นโดนัทนะคะของแซมมี่นะคะ เป็นโดนัทแบบนี้เลยนะคะ ก็หลายๆคนน่าจะเคยเห็นแพ็คของแซมมี่กันแล้วเนาะนี่เป็นโดนัทสีรุ้งนะคะ ราคาชิ้นละ สองร้อยเจ็ดสิบ บาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะก็จะเป็นนี่เป็น headband คาบินะคะ ราคาชิ้นละ สามร้อย บาทนะคะ ตอนนี้หายากแล้วนะคะ นี่นะคะ น่ารักมากเลย มีคนอยากให้เอามาขายเยอะมากๆเลยนะคะ จะเป็นนี่อันนี้จะเป็นผีของแบรนด์ยูดีมนะคะ หรือว่าพี่สแตมนะคะยูดีมทำร่วมกับสแตมแบรนด์นะคะ เป็นสีชมพูนั่นเองนะคะ น่ารักมากๆ แล้วก็นิ่ม slow นะคะ เป็นตัวผู้หญิงนะคะ ถือสตรอเบอรี่แล้วก็แลบลิ้นด้วยนะคะ ราคาชิ้นละ สามร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ นี่นะคะ แล้วก็อย่างต่อไปนะคะ เป็นตัวพิเศษมาเลยนะคะ เป็นเหมือน Exclusive นะคะ มันก็คือตาดา choco cheese นะคะ มีแบบกาแล็กซี่แล้วก็แบบธรรมดานะคะ แบบธรรมดาตอนนี้หายากแล้วนะคะ นี่นะคะ ไม่ค่อยมีร้านไหนมีของแล้วนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะขายหมดกันหมดแล้วนะ นี่จะเขียนว่า choco cheese นะคะ นี่จะเป็นแพ็กเกจนะคะ เริ่มแรงแล้วด้วยนะคะ เป็นกลิ่นช็อกโกแลตนะคะ นิ่มแล้วก็ slow นะคะ ราคาชิ้นละ แปดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ ถูกมากแล้วก็คุ้มมากๆเลย อย่างต่อไปนะคะ ก็จะเป็นสีกาแล็กซี่นะคะ ตัวนี้เป็นของมือหนึ่งนะคะ ไม่ใช่ของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละหนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจนะคะทำร่วมกับร้านว้าวขนมค่ะ นิ่มแล้วก็ slow มากๆเลยนะคะ กลิ่นจะเป็นกลิ่นบลูเบอร์รี่นะคะ แล้วก็น่ารักมากๆเลยดูหน้าตาของมันสิ ราคาชิ้นละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ ก็สำหรับสกุชี่แท้ล็อตใหม่นะคะ ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจชิ้นไหนนะคะ หรือว่ามีของสต็อกเพิ่มเติมอีกนะคะ สามารถไปดูได้ใน Instagram nonny dot com underscore squishy เลยนะคะ ทิ้งไว้ให้ตรงนี้เลย ตึ๊กตึ๊กตึ๊กโอเคค่ะ ก็อย่าลืมไปกด follow กันด้วยนะคะ แล้วก็เราได้ทำ ไอ จี นะคะสำหรับขายโมนิโมนิโดยเฉพาะเลยนะคะ นี่นะคะ ชื่อ ไอ จี ว่า moni squishy นะคะ อย่าลืมไปกด follow กันด้วยนะคะ m o n i แล้วก็ squishy นะคะ เป็นภาษาอังกฤษเนาะ นี่นะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะ พอมนค่อยสั่งไม่รับเติมไม่รับตู้มุนเติมแล้วโอแล้วเลยค่ะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย